ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือแม่บูดูนะคะ ซึ่งเป็นควายนมค่ะสายพันธุ์อิตาลีนะคะ เชงได้นำเข้าแม่บูดูมาจากฟาร์มนม CP ค่ะ ซึ่งเขาปลดเกษียณแม่บูดูแล้วนะคะ แม่บูดูตอนนี้อายุอยู่ที่ประมาณ 13 ปีกว่า 14 ปีค่ะ แล้วก็ เชงเอามาเลี้ยงเนี่ยนะคะ อยู่กับเชงเนี่ยตอนแรกที่ออกมาจากฟาร์มยังไม่ได้สนตะพายเลยนะคะ ออกมาพร้อมน้ำหนัก 780 กิโลเกือบ 800 กิโลเลยค่ะ แน่นมากนะคะ เนื้อหนังมาเต็มเลย แล้วก็นมใหญ่มาก แต่การเลี้ยงแบบระบบฟาร์มแบบนั้นนะคะทำให้บูดูเนี่ยไม่สามารถผสมเทียมแบบควายธรรมดาติดได้อย่างง่าย ๆนะคะ เชงเอามาเลี้ยงอยู่ประมาณเกือบ 1 ปีนะคะ แล้วก็ลองผสมไปนะคะ ผสมเทียม พ่อพันธุ์ควายปักไทยไปแล้วก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็ไปได้ความอนุเคราะห์จากพี่เอกฟาร์มบ้านสวนนะคะ ให้บูดูเนี่ยไปอยู่ที่ฟาร์มแล้วก็พี่เอกกับหมอแจ็คและทีมงานฟาร์มบ้านสวนก็ทำการ ตั้งค่าร่างกายของบูดูใหม่นะคะ ด้วยการลดอาหารค่ะจากตัวที่แน่น ๆนะคะ ก็ลดน้ำหนักลงมาแล้วก็ทำการตรวจสุขภาพตรวจภายในโดยหมออ้อมนะคะ ก็ใช้เวลาอีกเกือบปีเหมือนกันค่ะ จนกระทั่งทีมงานฟาร์มบ้านสวนนะคะ สามารถผสมเทียม นินมังกรนะคะ เข้าไปในท้องบูดูจนได้ค่ะ และล่าสุดนะคะ บูดูก็ได้ คลอดลูกสาวออกมาแล้วนะคะ เป็นลูกสาวนินมังกรค่ะ ซึ่งผสมโดยหมอแจ็คนะคะ ชื่อว่าสีนินซึ่งนอนอยู่ข้างหลังตรงก้นของบูดูนี่เองค่ะ สีนินออกมานี่ มีลักษณะที่เหมือนแม่นะคะ แล้วก็มีเขาที่ใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่ได้มาจากนินมังกรเลยค่ะ เป็นควายที่ โตไวมากนะคะ ด้วยพลังน้ำนม ของแม่บูดูนี่แหละค่ะทำให้สีนินเนี่ยโตไวกว่าควายในรุ่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้สีนินมีอายุอยู่ที่ 2 เดือน กว่าๆค่ะกำลังจะเข้า 3 เดือนนะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตในแต่ละอาทิตย์ผ่านไปเนี่ย สูงขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้นแบบผิดหูผิดตา อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่คือพลังน้ำนมของแม่บูดูที่เราเห็นแม่บูดูผอมๆอยู่ตอนนี้ 1 ก็เกิดจากการที่เพิ่งคลอดลูกนั่นก็คือสีนินด้วยนะคะ 2มีควายตัวเมียอีกหนึ่งตัวค่ะ ชื่อว่าสนมเอกนะคะ เป็นของเชงเองเนี่ย ปรากฏว่าหลังจากที่เราจับเขา แยกนมจากแม่เขาแล้วพอเอามาเลี้ยงรวมกันกับบูดูนะคะ พอบูดูคลอดน้องสีนินออกมาเนี่ย สนมเอกก็ไปเข้าเต้าบูดูด้วยค่ะ ก็กลายเป็นว่านมของบูดูเนี่ยเลี้ยงควาย2ตัวนะคะ แต่นมของบูดูก็ไม่ได้ พร่องลงไปเลยค่ะ แล้วก็สนมเอกก็มาจ้ำนมด้วยนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลให้ร่างกายของบูดูเนี่ยดูเหมือนว่าทุกคนจะยังเห็นว่ามันแบบกระดูกซี่โครงขึ้นเลย ยังไม่เต็มสักทีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ให้นม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรานำแม่บูดูมาเลี้ยงดูอยู่ในฟาร์มของเรานะคะ ซึ่งก็คอกก็ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นฟาร์มที่ปลูกหญ้าแปลงใหญ่เอาไว้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยอย่างอิสระมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แล้วก็ให้ควายได้กินอย่าง unlimit เลย บนเนื้อที่เกือบเกือบ 20 ไร่นะคะ ก็ให้ควายได้เดิน แล้วก็กินหญ้าค่ะ แล้วก็มีเสริมอาหารให้กับแม่บูดูบ้างนะคะ เนื่องจากแม่บูดูผอมมากนะคะ ก็อยู่ในช่วงกำลังฟื้นฟูและเราคาดว่าแม่บูดูเนี่ยจะกลับมา full option อีกครั้งหนึ่งในไม่ช้าค่ะ ที่สำคัญก็คือพัฒนาการของสีนินลูกสาวแม่บูดูกับพ่อซึ่งคือนินมังกรนี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมาก เพราะว่าโตเร็วเนื้อเยอะแข็งแรงนะคะ แล้วก็เชื่องค่ะ ก็ใดๆแล้วนะคะ นอกจากพันธุกรรมที่ดีในตัวของสีนินแล้วเนี่ย เราก็หวังเพียงแค่ว่าความโชคดีของเราคือได้สีนินเป็นตัวเมียใช่ไหมคะ แต่เราขอแค่มีพลังน้ำนมเหมือนกับแม่ของเขาก็คือบูดู นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเรานะคะ และนี่ก็คือแม่บูดูตอนนี้มานอนพักอยู่ในคอกกลางวันนะคะ หลับสนิทเลย เดี๋ยวพอเขาตื่นเนี่ยเขาก็จะเดินเดินทั้งวันทั้งคืนค่ะ เดินกินหญ้าเลือกหญ้ากินนะคะ เราก็ปลูกหญ้าเอาไว้หลากหลายนะคะ ทั้งลูซี่ถั่วฮามาต้าหญ้าขนหญ้าธรรมชาติปลูกปนกันไปหมดเลยค่ะ มีถั่วลิสงด้วยนะคะ ก็ควายก็เลือกกินเอาเองตามสบายใจเลย อยากกินอะไรก็กินนะคะ มันไม่หมดอยู่แล้ว นี่ก็คือวิธีการเลี้ยงของเราค่ะ แล้วก็มีน้ำสะอาดให้เขาอย่างเพียงพอนะคะ นี่คือแม่บูดูล่าสุดค่ะ